สวัสดีค่ะ วันนี้ครูวาสนาผู้วัด Kru Gluay นะคะ ก็จะมาพานักเรียนทำกิจกรรมสำรวจท้องฟ้านะคะ ในรายวิชาศิลปะชั้นป ห้า และชั้นป หก นะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนออกไปภายนอกบ้าน แล้วก็ไปสำรวจท้องฟ้าว่าวันนี้มีก้อนเมฆที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ชนิดใดบ้างนะคะ ให้นักเรียนใช้จินตนาการของนักเรียนนะคะ มองก้อนเมฆก้อนนั้นนะคะ ว่าเอ๊ะคล้ายกับสัตว์ชนิดไหนนะนะคะ ถ้าหากนักเรียนจินตนาการได้แล้วว่าคล้ายกับสัตว์ชนิดไหน ให้ใช้มือถือนะคะ ถ่ายภาพก้อนเมฆนั้น และเข้าไปที่โหมดแก้ไขภาพนะคะ จะมีปากกานะคะ นักเรียนก็ใช้มือเลือกสีก่อนนะคะ เลือกสีแล้วก็ร่างออกมาเป็นรูปสัตว์ที่นักเรียนจินตนาการไว้นะคะ จากนั้นบันทึก บันทึกภาพและอย่าลืมใส่ชื่อชั้นเลขที่ในภาพนั้นมาด้วยนะคะ ใส่ลงไปบนภาพเลยนะคะ แล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ ในไลน์กลุ่มเพื่อเป็นงานของวิชาศิลปะหนึ่งชิ้นนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่หยุดเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างนะคะ ส่งให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ก็ในสถานการณ์โควิดนี้ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ